เอาแล้วและแล้ว Noggin ตัวน้อยได้ถูกย้ายสถานที่ไป Your Noggin has turned into an adult นะครับ Noggin ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และ ready และก็พร้อมที่จะไปสู่เมือง Party Island แล้วไปเลยครับ Oh my god นี่ Noggin ได้โตเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับ ตัวที่สองที่จะไปเมือง Party Island ได้แก่ น้องแมมมอสนะฮะ และแมมมอสก็ได้กลายร่างนะครับ จากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่น้องๆ เห็นไหมฮะ การ turn นะครับ ก็แมมมอสจากตัวเล็กนะครับ นี่จะกลายเป็น adult นะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็จะไปที่เมือง Party Island เลยนะเฟฟตั้งแต่เด็กนะครับ นี่ มาแล้วมาอีกแล้วจ้า My Singing Monster Dawn of Fire นั่นเอง และวันนี้พี่จิ๊บก็ได้หมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ Free roll ครั้งที่สองได้เพชรมาหนึ่ง ดวงดาวมาสองเยี่ยม roll อีกครั้งเสีย 25 เพชร แต่นายจะสามารถเดินได้เร็วขึ้นนะ หนึ่งสอง เหลือเวลาอีกแค่ ถึงสิ้นเดือน โกเรานะครับ เฮ้ย นี่มันโกของเมืองไม่ใช่โกของนี้ ถ้ามาถึงจุดหมายปลายทางน่าจะได้ monster อะไรสักอย่างนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ช่างมันฉันไม่แคร์นะ เพราะว่าฉันมาเริ่มนี่มันปลายเดือนแล้วนะครับ ฉันจะไม่ยอมเสียนะ โอเค เราไป The Continent กันครับแฟบ ว่าบ้านเมืองของเรา โอ้โห น้องๆ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย Three Prismatic นะครับ available Prime Gates on our outer island นะ เราสามารถวาร์ปไปเมืองใหม่ได้นะครับ แล้วก็ monster ตัวใหม่นะ ที่หน้าตาไม่เหมือน monster ตัวเดิมเลยครับ โอ้ยต้องนานเก็บไปแค่นี้ แย่มากพวกแกนี่ เดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นเราต้องขอเก็บเงินจากน้องๆนะ เพราะว่ามายืนอยู่ในที่ของเราแล้วก็ ไม่จ่ายตังค์นะพวกแกเนี่ยฮะ โอเค quest วันนี้พี่จิ๊บก็คิดว่าน่าจะย้าย monster ไปที่เมืองใหม่กันนะครับ มันจะได้มีความแตกต่าง จากเดิมนะ ที่เราอยู่ที่เมืองเดิมครับ นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ bamboo ครับ ไม้ไผ่นะ ใช้เวลาทำ5 นาทีนะครับเหมือนจะนาน5 ชั่วโมง ปลูกมะพร้าวไหมครับ มะพร้าวก็5 นาทีน้องๆ นานมากครับ เป็นวัตถุดิบของ coconut tart อ่ะ เจ้านี่ เอาไปกินซะ ได้แล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะ อีก7 ชั่วโมงนะครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ breed แล้วนะครับ ก็ต้องเอามานี่อีกนะครับ มันก็จะมีความเรื่องมากอยู่พอสมควรนะ breed แล้วก็มาแบบ incubator นะครับ ก็คือการเอามาเพาะเชื้อบ่มเชื้อนะครับ ให้ เจ้าตัวนี้มัน ออกมา เป็น เจ้าตัวเล็กได้นะครับ อ่ะ โอเคครับ quest มันก็คือว่าให้ย้ายนะครับ เดี๋ยวนะพี่ชิปดู goal นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น goal ที่ให้ย้าย น่าจะอยู่ข้างล่างนะ โอ้ไม่ใช่ ไอ้นี่มันเป็นพวก breed monster ละ น่าจะเป็นนี่ฮะ teleport Noggin to party island นะครับโอ้ teleport ดูหลายตัวเลยนะ เอา Noggin ก่อนเลยครับ ได้3เพชรนะ Noggin level 5นะครับ ไปสู่ teleport นะ ไปที่เมือง Party ใช่ไหม โอเค monster level 5นะครับ จะสามารถย้ายไปที่เมือง Party Island ได้นะพี่จิ๊บ จะส่งไปนะครับ อ่ะ You want to teleport Eben นะครับ Eben ก็คือเจ้าชื่อเจ้า Noggin นะ ไปเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับแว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 บอุ๊ยไปแล้วครับ น้องหายไปแล้วว่ะ เอาละครับ งานเข้าแล้วน้องหายไปครับ เจ้าตัว Noggin ไปแล้วนะครับ พี่จิ๊บเสียใจมากเลย ไม่เป็นไรครับ เราซื้อ Noggin ใหม่ก็ได้นะน้องๆไม่เป็นไร อ้าวซื้อไม่ได้อีกเวรกรรม เพราะนี่อยู่อีก monster Noggin นะครับ ซื้อตัวใหม่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ผมมันซื้อได้เลยดีกว่า ไม่ต้องไป breed ไปเลยนะครับ มามีฉันกลับมาแล้วจ้า นี่แน่กลับมาแล้วครับ เป็น baby level 1ใหม่เลยนะ เออ นี่ มาถึงก็จะกินดีอยู่ดีเลยนะ แป๊บ นี่ แป๊บโอเคเวล3ไปแล้วครับ อ่ะ เราไปดูที่โกนะ ตอนนี้เราย้ายเจ้าน็อกกินไปแล้วนะครับ teleport ไปแล้วนะ เอาหายไปไหนแล้ว quest get เอ้ยเราเอาน็อกกินไป แต่ว่าน็อกกินไม่มี quest เวรกรรม ต้องเอาแมมมอสเอานี่ไงน็อกกินนะ teleport น็อกกิน to Party Island นะครับ ไปแล้วนะ เจ้าเพชรนี่เหลืออีกประมาณ1ชั่วโมงนะครับจะสำเร็จ โอเค เราจะลองไปดูซิ นี่ไงน็อกกิน อ๋อใช้เวลาประมาณ3นาทีน้องๆ ตอนนี้2นาทีนะครับ2นาที โอ้ น้องกำลังจะแบบว่า พี่หนูกำลังจะไปนะพี่ อะไรประมาณนี้ครับ เอาแล้วครับ และแล้วครับ teleport แจ้งเตือนแล้วนะครับว่าสามารถย้ายไปได้นะครับ ไปแล้วครับ กดไงวะเนี่ย เอาแล้วและแล้ว น็อกกินตัวน้อยได้ถูกย้ายสถานที่ไป Your Noggin has turned into an adult นะครับ น็อกกินได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และ ready และก็พร้อมที่จะไปสู่เมือง Party Island แล้วไปเลยครับ oh my god นี่น็อกกินได้โตเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับ มาแล้วครับ น็อกกิน อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเมืองปาร์ตี้นะ โอ้เมืองปาร์ตี้อยู่ที่นี่เองยังไม่มีอะไรสักอย่างเลยฮะ เก็บของนะเฟล โอเค แล้วน้องไม่หิวอะตรงเนี้ย เมืองนี้น้องจะไม่ต้องกินอะไรหรอ เออจริงด้วย อ๋อเมืองนี้ซื้อได้เลยได้ทีร็อก ซิกุราฟซื้อได้เลยนะ พี่จิ๊บสามารถเดี๋ยว cancel นะครับไอ้บ้า ยังไม่ได้จะซื้อเลยแค่จับมาเฉย เมืองนี้คือซื้ออย่างเดียวนะครับ เครื่อง breed ก็ไม่เห็นมีนะ มีไหมวะ structure unlock เมื่อ level 10นะครับ เหมือนกับว่าแต่งได้นะครับ แต่งได้แต่ว่า เหมือนกับ breed ไม่ได้นะ เพราะว่าใน structure ไม่มีนะครับ มีแต่บ้านสายลุงนี่นะ ไม่รู้ว่าทำอะไร เขาบอกว่าให้ย้าย monster มานะครับ โอเค ยังเหลือ monster อีก กี่ตัวเนี่ย ที่ต้องย้ายมา Drummer Dummler เนี่ยครับ Toe Jammer Noggin Toe Jammer กับ Noggin ดีกว่า พี่จิ๊บจะย้าย Toe Jammer Noggin แล้วก็ Potbelly มานะครับ เพราะว่า เจ้าพวกนี้มันซื้อทดแทนได้นะ เรากลับไปที่เมืองเดิมแล้วนะครับอุ้ย แวบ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 กลับมาแล้วจ้า เจ้าพวกนี้ซื้อได้นะ พอตเบอรี่เราซื้อได้นะครับ ล็อกกี้เราซื้อมาทดแทนแล้ว โทจัมเมอร์นะครับพี่จิ๊บก็จะเอามาวางใกล้ๆนะ ย้ายโทจัมเมอร์นะครับแล้วก็ แมมมอสนะครับ โอเค เราจะซื้อมาทดแทนไว้เลยนะน้องๆ เนี่ย มาถึงก็จะกินเยอะเลยนะครับดูดิ คือเรื่องมากจากเมื่อกี้เยอะนะครับเพราะว่า มีเหมือนที่บ้านรวยเลยนะครับบ้านมีของเยอะนะครับ แล้วกินไม่เหมือนเดิมเลยนะน้องๆถ้าพี่จิ๊บจำไม่ผิดนะ เจ้าพวกเนี้ย กินเยอะ อ่ะเนี่ยแบมบูมาจากไหนล่ะเมื่อกี้ แต่ละตัวมันกินไม่เหมือนกันหรอวะงงมากโอเคครับไม่เป็นไรพี่จิ๊บจะย้ายมันไป เฮ้ยเจ้าตัวนี้ย้ายไม่ได้ว่ะ น็อกกิน เราย้ายไปแล้วครับมีเจ้านี่ไปนะ Party Island นะครับ แป๊บ ไปแล้วครับนี่แน่เฮ้ยย้ายทีละตัวเหรอ ย้ายอีกได้ไหม โอ้โหต้องย้ายได้ทีละตัวนะครับโอ้โหเชื่องช้ามากจริงๆครับ เอาละครับแล้วพี่จิ๊บก็ต้อง ซื้อของเพิ่มนะ น่าจะเป็นเจ้าตัวเวิร์กช็อปที่เรายังไม่เคยทำนะครับนี่เวิร์กช็อปนะ อาจจะเอาไม้ไผ่มาทำมันแบบ ให้มันมีมูลค่าไม่ใช่เขาไม่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่ทีนี้วางไม่ได้เลยครับ คลิป ก็ยังติดนะ โอ้โห วางไม่ได้ครับเดี๋ยวพี่จิ๊บเคลียร์ก้อนหินก่อนนะ250ไป เคลียร์เลยครับ พื้นที่เราไม่พอนะ ปั๊บนี่ครับได้เพชรมาด้วยนะ โอเคแล้วเราวางเวิร์กช็อปนะครับน้องๆ เวิร์กช็อป ปั๊บ นี่นะ โอเคเวิร์กช็อปเอาไว้ทำอะไรก้อนหิน Do not have enough space after you have to sell some item อ๋อ ที่ตลาดมีขายของได้นี่หว่า อะไรที่มันเต็มเต็มอยู่เราก็ขายได้นะครับ ที่เราไม่ใช้นะ เช่น อันนี้แล้วกันครับ drag มาครับอ๋อให้ drag มา เสียเลยครับขายในราคา700 ให้ยิงโฆษณาด้วยนะ <laughs> ยิงโฆษณา advertise market ด้วยนะ ขายไปแล้วครับราคานี้ ไม่มีการขายของแบบว่าเราจะทำให้เราเก็บเงินได้เร็วขึ้นนะครับ เต็มอีกแล้ว ยังไม่ทันอะไรเลย นี่ไงครับ จะฟุตนี่นะ อ๋อ นี่ไงใช้ ข้าวบัลเล่กับไม้ไผ่นะครับ นี่ นี่ครับ เราก็ปลูก ข้าวบาเล่เพิ่มนะ เอาละครับ teleport สมบูรณ์แบบแล้วน้องๆ ยิบก็จะย้ายไปแล้วนะครับ เอาละตัวที่สองที่จะไปเมือง Party Island ได้แก่ น้องแมมมอสนะฮะ และแมมมอสก็ได้กลายร่างนะครับ จากเด็กกลายเป็นผู้ใหญ่น้องๆ เห็นไหมฮะ การ turn นะครับ ก็แมมมอสจากตัวเล็กนะครับ นี่จะกลายเป็น adult นะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็จะไปที่เมือง Party Island เลยนะ เฟฟตั้งแต่เด็กนะครับ นี่ไง นี่ไง เป็นไงล่ะครับ นี่เราก็เก็บเงินได้เยอะอยู่นะ นี่ เก็บเพชรได้ด้วยฮะ นั่นนะฮะ นี่ ก็คือ อธิบายง่ายๆนะครับ The Continent นี่ครับ เป็นเมืองสำหรับเจ้าตัว monster ที่เกิดมาจะเป็นลูก monster ตัวเล็กๆนะ แล้วก็พอเวลาผ่านไปเนี่ย ให้อัปเกรดถึงเลเวล 5 เนี่ย ก็จะกลายเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วต่อไปก็จะน่าจะกลายเป็นวัยแก่นะครับ นี่จะไปสวรรค์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้แล้วมีอีกหลายเมืองเลยนะน้องๆ Cave Island นะครับ แล้วก็ Star H นะ Star H ไปได้วะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เมืองปะโถเอ้ย โอเคครับ กลับที่เมืองเราก่อนนะ แวบ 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 เอาน้องมาปล่อยที่โรงเรียนนะ เหมือนเอาน้องไปโรงเรียนประจำอะครับ อารมณ์ประมาณนั้น น้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก็คงจะต้อง ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ เราจะย้ายน้องนะครับ เป้าหมายนะครับ อาจจะตัวต่อไปอาจจะเป็นโทจัมเมอร์นะครับ ที่จะย้ายไปนะ ใช่ฉันย้ายไปเลยไม่หรอกสเตโกะ ทำไมเจ้าตัวนี้ย้ายไม่ได้วะ ย้ายไปแค่ในเมืองเดียวเดี๋ยวขอดูที่โกดีกว่าครับ ว่าเมือง monster ตัวไหนย้ายไปได้บ้างมาโหนี่มามอสเลเวล20จะย้ายไปได้นะครับ ดรัมสเลอร์นะครับดรัมสเลอร์แล้วก็โทจาเมอร์อ๋อโทจาเมอร์ต้องไปเมืองนู้นนะ น็อกกินเลเวล10ไปเมืองที่2นะครับ โอเคตัวอื่นอ้อตัวอื่นนี่ครับ teleport เจ้า พอตเบอรี่นะ เจ้านี่โอ้โหอยากกินลูกฟุตอยากกินลูกฟุตว่ะ อยากกินฟุตนะครับโอ้โหฟุต ใช้เวลา30นาทีนะครับน้องๆน้องๆจะดูโฆษณาก็ได้นะโฆษณาก็ได้15นาทีเหลืออีก10นาทีนะครับ โอ้ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยสร้างเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะทำ quest นะครับย้ายเจ้า เต็มอีก เราจะย้ายเจ้าพวกนี้นะครับ ก็จะมี โทจัมเมอร์ไปเลเวล10นะครับ แมมมอสนี่เราย้ายไปแล้วเนาะนอกกินเราย้ายไปแล้วนะครับจะเหลือเจ้าพวกนี้นะสต็อก เทมเบอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะที่จะย้ายไปนะโอ้โหในของก็เต็มหมดแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้อีกนะโอ้โหพื้นที่มันแบบล้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับความเปลี่ยนแปลงแตกต่างจาก My Monster Sinking ธรรมดานะครับก็คือ เราสามารถ teleport ไปเมืองอื่นแต่ว่าการ teleport ใน My Monster Sinking อันเก่าเนี่ยมันไม่ได้มีแบบช่วงอายุไล่ขึ้นไปนะครับจากเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรเงี้ยมันไม่มีนะ ย้ายร่างไหนก็ย้ายร่างนั้นนะแค่เลเวลนะครับแต่เจ้าพวกนี้คือ baby ไปก็ต่อนะจ๊ะแล้วก็ ย้ายไปย้ายไปนะครับโอเค นี่ ก็ไปได้อีก2ตัวนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ของพี่จิ๊บก็เต็มนะตอนนี้ มันก็ต้องเอาไปอัปเกรดกันบ้างหรอว่าพวกนี้ อ่ะ นะครับให้มันกินบ้างนะครับเราจะได้ผลิตใหม่นะครับ ครับนี่ฮะ กินแบบโอ้โห ไม่เกรงใจฉันเลยนะกินแต่ละอย่างเนี่ย เราต้องคงต้องอัพตัวเล็กนะครับ โอ้โหตัวเล็กก็ไม่ได้ อ่ะ นี่นะเวล7ไปแล้วครับโอ้โหสุดยอดเลยนะ โอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจ้าฟล็อกเสร็จนะ เราก็จะมาดูเจ้าฟล็อกอีกทีนึงนะครับแล้วก็ อธิบายขั้นๆคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการย้ายไปเมืองใหม่นะครับเมืองปาร์ตี้นะครับผม มันก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะประมาณนี้นะ เมืองปาร์ตี้นะครับ กดเข้าไปไม่ได้ด้วย เอา มันต้องไปกดจาก map ตรงนี้ป่าวะ นี่นะครับ เมืองปาร์ตี้นะ แวบโอเค เราจะจากลาไปด้วยเมืองปาร์ตี้นะครับ กับน้องแมมมอสที่เป็นร่างหนุ่ม กับน็อกกินที่เป็นร่างหนุ่มแล้วนะ โอเค คลิปนี้ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง pjibgamer ด้วยนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้พี่จิ๊บทำคลิปใหม่ๆถัดไปด้วยเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอลาไปพร้อมกับ My Monster Singing Dawn of Fire นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า